ปิ้งกันเป็นหนึ่งในดวงใจ แต่ในชีวิตจริงก็มีนะ
อืม ใช่ค่ะพี่ตุ้ม ในนักแสดงของเราหนึ่งคนเนี่ยนะคะเขามีหนึ่งในดวงใจ ซึ่งวันนี้หนึ่งในดวงใจของเขาฝากข้อความหวานๆมาให้กำลังใจ จะเป็นใครไปชมกันเลยค่ะ
ก็จริงๆแล้ว คุณซีเขาอยากเล่นละครเวทีมานานมาก เพราะว่าเขายังไม่เคยเล่นอะไรเงี้ย แต่ก็มีติดต่อมาบ้าง แล้วก็ด้วยคิวด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเล่น แล้วพอเรื่องนี้ติดต่อมาปุ๊บเขาก็ตื่นเต้นเขาก็อยากเล่น แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราอยากให้เขาเล่นด้วย เพราะว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ แล้วก็ไม่ได้เป็นละครเวทีธรรมดาด้วย เป็นละครเพลงด้วย แล้วก็เป็นละครเพลงสุนทราภรณ์ด้วย เพราะฉะนั้นแค่ฟังชื่อก็แบบหูยรู้เลยว่าต้องยากแน่เลย แต่ว่าพอเขาบอกว่าเขาจะรับเล่น แล้วเขาก็แบบเครียด <laughs> อันดับแรกเขาเครียดก่อน ว่าแบบเอ้ยเพราะว่าเขาเอาเพลงมาฟังก็แบบอุ้ยยาก แล้วก็ทุกคนที่เขาร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบน้องซานีคุณต้อนหรือว่าน้องฝ้ายอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนแบบร้องเพลงแบบโอ้โหขั้นเทพกันมาก เพราะฉะนั้นเขากลับเขาเครียดมากว่าเขาจะแบบทำยังไงแล้วก็แบบมาฝึกมาซ้อมค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคิวในการซ้อมเขาก็ไม่ค่อยมีเท่ากับคนอื่น เขาก็แบบเครียดมากอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเออจะทำยังไงดี วันนั้นก็แอบเข้าไปดูค่ะว่าแบบเป็นยังไงเห็นเขาเครียดก็เลยอยากแวะไปดูก็แบบโอ้โหเราฟังแล้วแบบยากมากเลยขนาดคือตัวเราเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านร้องเพลง แล้วก็เวลาเขาร้องเพลงอะเขาเก่งเรารู้สึกว่าเออเขาทำได้แต่แบบโอ้โหพอฟังเพลงของสุนทราภรณ์มันเป็นอะไรที่ยากมาก แล้วก็ ขนาดเขาร้องยังเขายังบอกเลยว่ายากอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออเขาทำได้ขนาดนี้ว่าเออก็เก่งอะค่ะแล้วก็พยายามฝึกพยายามร้องมากอะไรเงี้ยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณซีนะคะ ก็ ฝึกซ้อมมาเยอะนะคะ ก็ขอให้ ละครเวทีเรื่องนี้ออกมาประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็วันที่ 27 มกราคมก็เป็นวันเกิดของคุณซีพอดีเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงรอบสดรอบแรกใช่ไหมคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้คุณซีแล้วก็ให้นักแสดงทุกๆคน แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ให้มาดูละครเวทีเรื่องนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าดูมาก แล้วก็ที่ได้แอบไปดูตอนซ้อมนะคะ แล้วก็เพลงก็เพราะมาก ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์ The Musical ค่ะ
เอ้ยอิจฉาตาร้อน
ไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตอบหน่อยตอบหน่อย
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะฮะ ก็วันนี้ไม่ได้มา ก็รู้สึกขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณเอมี่มากๆเลย ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะฮะเป็นหนึ่งในดวงใจของผมจริงๆนะฮะ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกแหละครับว่า เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างกดดันมากพอสมควรนะในเรื่องของการแสดงสดด้วย แล้วก็ต้องร้องเพลงสดด้วย แล้วก็ต้องมาร้องกับน้องๆด้วย แล้วยิ่งเป็นเพลงของครูแล้วด้วยเนี่ย เป็นอะไรที่มันยากมากจริงๆนะแล้วก็อยากจะทำให้ดีเพราะว่า ผมทราบอยู่ตลอดว่าด้วยความที่เพลงสุนทราภรณ์เนี่ยคือเป็นเพลงที่อมตะเป็นเพลงที่เป็นตำนาน แรกๆเคยมีคำถามในใจครับว่าเพลงอะไรทำไมถึงอยู่ได้นานขนาดนี้ตั้งแต่ปี 2482 ถ้าผมจำไม่ผิดนะจนถึงยุคนี้เลยจนกระทั่งว่าเมื่อผมได้มีโอกาส มาได้สัมผัสจริงๆ ผมจึงได้คำตอบนะจริงๆว่าเป็นเพลงนี่คือความเป็นอัจฉริยภาพแล้วก็ความเป็น เขาเรียกว่า อัจฉริยะของครูในการที่จะสรรสร้างถ้อยคำอย่างที่น้องต้นบอกว่าคำพูดแต่ละคำในการที่ร้อยเรียงแล้วบอกคนรักออกมา ซึ่งมันเปรียบเทียบไม่ได้เลยเพลงสมัยนี้คือขายจังหวะอย่างเดียวมัน เพลงบางเพลงไม่สามารถพูดได้ซ้ำว่านี่มันคือเพลงเหรอแต่เพลงสุนทราภรณ์เมื่อเราได้ร้องแล้วจริงๆนี่คือความอุปมาอุปไมยคือความที่บอกรักคือรักจริงๆงดงามงดงามนะแล้วผม
งดงาม
ดันได้มีโอกาสเป็นตัวแทนหนึ่งในหนึ่งคนนะฮะที่ได้มีโอกาสได้ต้องร้องเพลงของสุนทราภรณ์ด้วยฉะนั้นความกดดัน มันเยอะมากๆแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าก็จะทำให้ดีที่สุดพยายามให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะก็ยังคง ความเป็นเอกลักษณ์ของเพลงสุนทราภรณ์อยู่นะฮะก็จะทำให้ดีที่สุดแน่นอนครับสัญญาครับด้วยสายันครับ ขอบคุณครับ
คุณซีและนักแสดงทุกๆคนค่ะ
ครับ
ยังไงนะคะก็ต้องขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ ว่าหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์ The Musical ของเรา น่าดูจริงๆ และนักแสดงทุกคนของเรานะคะ มีความตั้งใจในการฝึกซ้อมอย่างหนัก
ค่ะ
ทุกๆคนเลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อนะรอบแรกเป็นวันเกิดคุณซีด้วยรอบแรกคือวันที่27มกราคม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
อยากให้นักแสดงของเราช่วยย้ำกันหน่อยได้ไหมคะ ว่าจะซื้อตั๋วได้ที่ไหนมีวันไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็ ทั้งหมดนะคะเราเปิดการแสดงทั้งหมด 9 รอบด้วยกันนะคะ ค่ะ
ตั้งแต่วันที่
จริงๆ
27
27 มกราคมเป็นรอบแรก
ใช่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 27 อะไรนะคะ
แต่จริงๆแล้วเราจะเปิด 15 รอบนะฮะเราจะเปิด 15 รอบแต่ว่าก่อน 15 รอบนี้เราต้องเต็มต้องให้เต็ม 12 รอบก่อนแต่ก่อนเต็ม 12 รอบก็ต้องเต็ม 9 รอบก่อนนะฮะ
เราต้องเต็ม 9 รอบก่อน
หลังจากจะมี 9 รอบเราขอรอบแรกเต็มก่อนนะคะ
เอาวันที่27เอาวันที่ 27 มกราคมนะคะจำง่ายๆเป็นวันเกิดคุณซีไปช่วย
27 มกราคมค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง
Happy Birthday กัน
จะเป็นรอบ1 ทุ่มค่ะเป็นวันศุกร์นะคะแล้วก็
ค่ะ
ก็จะมี เสาร์อาทิตย์ด้วยนะฮะก็จะเป็นรอบบ่ายโมงเอาบ่ายสองนะขอโทษนะฮะวันเสาร์อาทิตย์นะฮะรอบบ่ายสองนะฮะแล้วก็จะเล่นที่
ค่ะ บ่ายสอง บ่ายสองโมง
M Theater นะครับ
เอ็มเธียเตอร์
M Theater ที่เพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้จองบัตรได้แล้ว
แล้วเราซื้อบัตรได้
ค่ะก็จองบัตรได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ มีทั้งหมด4ราคาค่ะให้ต้นบอกแล้วกัน
ค่ะ
เอา
ก็ราคาบัตรก็ตั้งแต่ 1,000 บาท 1,500 2,000 แล้วก็ 2,500 นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้จองก็รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะครับผม
ค่ะ จองทางไหนคะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับครับผมนะครับผม
โอ้โห ชอบจริงๆชอบคนนั้นจริงๆซื้อที่ไหนนะคะ
ขออีกรอบขออีกรอบ ที่ไหนครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะตอนนี้
มาด้วยกันก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน
ฮะ
เปิดให้จองบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
จริงๆอยากเพิ่มนิดนึงนะครับว่าเวลามาคือมันเป็นละครเวทีที่สนุกสนานนะฮะดูได้ทั้งครอบครัวเลย เด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีนะฮะก็อยากให้พาครอบครัวมาด้วยถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรซื้อที่ว่างๆไว้เอาไว้คุณยายที่ล่วงลับไปแล้วอย่าอาจจะมาดูได้นะฮะเพราะว่าเขาเป็นแฟนสุนทราภรณ์แน่นอนนะฮะ
อันนี้ออกแนวหลอน
แรงตรงนี้
ก็ได้นะฮะก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้ออกแนว
ค่ะและสำหรับละครเรื่องนี้เนี่ยนะคะจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยค่ะถ้าขาดแรงจากผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะซึ่งเราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมด้วยค่ะพี่ตุ้มเพราะว่าเขาได้เล็งเห็นความสำคัญความน่าอนุรักษ์ของบทเพลงอันไพเราะสุนทราภรณ์นั่นเองนะคะและนอกจากนั้นค่ะอีก2แรงสนับสนุนสำคัญวันนี้อยู่ที่นี่ด้วยนะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะผู้จัดการฝ่ายการตลาดคุณชลวิทย์ สุขอุดมค่ะและบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารภาพลักษณ์องค์กรและการสื่อสารการตลาดคุณธีรศักดิ์อรุณเริ่มวัฒนะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะงั้นถามคุณชลวิทย์นะคะในฐานะที่จริงๆแล้วสิงห์เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ของเราตั้งแต่ปีเรื่องแรกนะคะ ปีนี้ เป็นเรื่องที่สองเป็นครั้งที่สอง
หวังว่าจะเป็นเรื่องที่3ที่4ไปด้วย
โอ้โหขอบคุณมากค่ะนะคะ
คืออย่างนี้
ต้องถามว่าทำไม
คือในฐานะที่เป็น สิงห์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยเราชื่นชมในสิ่งที่ทางมูลนิธิแล้วก็ทาง JSL ทำ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราบอกว่าเวลามีเพลงเก่าหรือว่ามีงานศิลปินรุ่นเก่าเนี่ยเราชื่นชมแต่เราเก็บไว้บนหิ้ง มันก็จะเป็นสิ่งที่ เสื่อมไปได้เรื่อยๆตามความนิยมหรือโลกสมัยใหม่นะครับทีนี้สิ่งที่เราทำณวันนี้เนี่ยมันคือการเอาศิลปะรุ่นเก่ารุ่นบรมครูเนี่ยมาพูดภาษาเดียวกับรุ่นปัจจุบัน มันทำให้ศิลปะนี้มันมีชีวิตเราจับต้องได้ผมว่าอันนี้มันสำคัญนะครับเพราะว่าในโลกสมัยใหม่ที่คนเริ่มคิดอะไรเหมือนกันแล้วก็นิยมสิ่งเดียวกันเนี่ย สิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างคืออัตลักษณ์หรือว่าคุณค่าที่คุณมีอยู่ นะครับสิ่งที่ JSL ทำกับสิ่งที่มูลนิธิทำก็คือทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีคุณค่าในชีวิตจริงเป็นศิลปะที่มารับใช้ชีวิตจริงและทำให้คุณมีคุณค่าอยู่ในสังคมปัจจุบันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เรื่องหน้าแสดงด้วยไหมคะ ห่างหายไปนะคะ
มาครับมาแก่แล้วครับ
สำหรับคุณธีรศักดิ์ค่ะตัวแทนจาก True นะคะอยากทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่มีนักร้องรุ่นใหม่เนี่ยนะคะได้มาสืบสานเพลงในอดีตเนี่ยค่ะ
ครับผม ทาง True Move H นะครับก็มาสนับสนุนงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ถือเป็นปีที่2แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือน้องๆ AF ก็ได้มามีส่วนร่วมกับ The Musical มาแต่ครั้งที่1แล้วใช่ไหมครับพอได้ทราบข่าวจากทางที่เราชวนมาเป็นผู้สนับสนุนครั้งที่2นี้ก็ ยินดีแล้วก็รู้สึกภูมิใจด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับนอกจากตัวแทนน้องๆที่เป็นตัวแทนของทาง True ได้มีโอกาสมาร่วมงานทาง JSL แล้วเนี่ยทางเราถือว่าเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะสนับสนุนงานดีๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับอย่างที่ทางสิงห์ได้บอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วคืออยากให้ตรงนี้เนี่ยคือได้มีโอกาสให้คนรุ่นใหม่ๆได้มีโอกาสที่จะได้ร่วมฟังผลงานเพลงดีๆอย่างนี้อย่าง ที่ผมเนี่ยผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ประมาณร่วมสมัยอยู่ก็มีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยมีแต่คนพูดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้คือพอได้มามีโอกาสเห็นน้องตัวเล็กๆแค่นี้ร้องเพลงแล้วผมขนลุกวาบเลยแบบว่าตายแล้ว คือไม่คิดว่าแบบว่าเด็กรุ่นขนาดนี้ยังสามารถร้องเพลงตรงนี้ได้อายแทนเลยครับเรายังจำชื่อเพลงได้ไม่หมดเลยครับ <laughs> นะครับก็ ครับผมก็ยินดีครับแล้วก็หวังว่า ทุกคนคงจะชอบตรงนี้แล้วก็ทาง True H เองก็ อยากจะให้ลูกค้า True Move H ได้มีส่วนร่วมมาสนับสนุนผลงานนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็สำหรับลูกค้า True Move H นะครับก็คือ อาจจะมีส่วนลดพิเศษให้ยังไงก็อย่าลืมลองติดตามดูแล้วกันนะครับอยากให้ลูกค้า True Move H เนี่ยมาสนับสนุนงานดีๆอย่างนี้เยอะๆแล้วก็รวมถึง ทุกคนที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นอกเหนือจากสิงห์และ True Move H แล้วนะคะ เราก็ยังมีผู้สนับสนุนอีกหลายท่านด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้มาร่วมงานกับเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญขึ้นมาเพื่อที่จะบันทึกภาพร่วมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาและส่งเสริมการขายคุณสุพีพงษ์พาณิชย์ค่ะ
พี่เป็ดค่ะเชิญค่ะ
บริษัท ICC International นะคะจำกัดมหาชนผู้ช่วยผู้จัดการส่วนผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้คุณดาราวันรอดเสงซึ่งมาพร้อมกับผู้จัดการส่วนงานบัตรสมาชิก His and Her Plus Point คุณอินทิรานาคสกุลค่ะ เมืองไทยประกันชีวิตผู้อำนวยการฝ่ายการสื่อสารการตลาดคุณภาสวรรณจันคู่ค่ะ บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนผู้ช่วยผู้จัดการแผนกพัฒนาธุรกิจคุณแพรวพันธ์สาโรจน์วิมลศิลป์ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับผู้จัดการผลิตภัณฑ์คุณปรีนุชชัยสิริศรีสวัสดิ์ค่ะ ยังมีผู้สนับสนุนอีกหนึ่งท่านนะคะที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นั่นก็คือทางปตท.อีกทั้งยังมีตัวแทน media partner ของเราค่ะจาก 89.5 Sweet FM คุณสิริชนสถิตเสถียรค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญคุณอืดนะคะเรียนเชิญค่ะดร.สรจักร
เรียนเชิญถ่ายภาพ
ค่ะเชิญค่ะ แล้วก็คุณลาวัลย์กันชาติค่ะ ประธานบริษัท JSL นะคะคุณจำนันสิริตันค่ะประธานกรรมการบริหารค่ะเรียนเชิญค่ะพี่อั๋นค่ะคนเขียนบทของเราเรียนเชิญด้วยค่ะ
เรียนเชิญค่ะพี่อั๋น
เชิญค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราขยับค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพหนึ่งที่จะประทับใจนะคะแล้วก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดความสนุกสนานแล้วก็ความสำเร็จขึ้นได้นะคะ ก็ขอฝากกับน้องๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าเริ่มรอบแรกในวันที่ 27 มกราคมนะคะ มีทั้งหมด 9 รอบด้วยกันค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ วันศุกร์เรามี 1 รอบค่ะ คือ 1 ทุ่มตรง ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เรามี 2 รอบนั่นก็คือบ่าย 2 และ 1 ทุ่มตรงนั่นเองค่ะ